ถามตอบประโยคนะครับ คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ภาษาอังกฤษพูดยังไง มาฟังกันครับ คำถามแรกครับ คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า Where do you live? Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหนครับ ถ้าเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับ เราก็จะตอบว่า I live in Bangkok นะครับ I live in Bangkok นะครับ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แต่ถ้าเราอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะตอบว่า I live in Japan. I live in Japan นะครับ ฉันอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ประโยคต่อไปครับเพื่อนๆ คุณอาศัยอยู่กับใครครับ Who do you live with? Who do you live with? นะครับ คุณอาศัยอยู่กับใคร ถ้าเราพักอาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับ เราก็จะตอบว่า I live with my family. I live with my family. ฉันพักอาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับ เก่งภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ ด้วยหนังสือ Conver พูดมัน 1,000 ประโยคนะครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ